ทำไมคนหนึ่งคนถึงได้มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันก็ต้องมานั่งคิดนะ ก็เลยไปนึกถึงหลักของเรื่องของ คารวะ6คารวะ6เนี่ยก็มีด้วยกัน6ข้อเนาะตั้งแต่เคารพในพระพุทธเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เคารพในการศึกษาเคารพในความไม่ประมาทแล้วก็เคารพในการปฏิสันถาน6ข้อนี้เนาะคราวนี้ก็เลยมาคิดว่าการที่เราอยากจะให้คนหนึ่งคนเนี่ยมีความรักความศรัทธาความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยจะเริ่มยังไง ก็เลยมาคิดว่าน่าจะเริ่มจากการปฏิสันถานหรือเปล่าคือคนหนึ่งคนเนี่ยที่คนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นผ้าขาวเลยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยทำยังไงถึงจะประฉุดให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอยากจะศึกษาธรรมก็ต้องมีบุคคลหนึ่งเนี่ยที่เราเรียกกันว่ากัลยาณมิตรนี่แหละเข้าไปเจอเข้าไปพูดเข้าไปคุยจนกระทั่งเขาเกิดความไม่ประมาทในชีวิตขึ้นมาเข้าไปเจอเขาด้วยการปฏิสันถานถ้าในทางปฏิบัติเราสามารถที่จะเอาหลักของความดีสากล5ประการเนี่ยไปใช้ได้ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะมามองที่วัดพระธรรมกายหลายต่อหลายคนเข้ามาที่วัดพระธรรมกายสิ่งแรกที่เห็นก่อนที่จะเจอชาววัดพระธรรมกายนั่นคือเรื่องของความสะอาดและความเป็นระเบียบใช่ไหมความสะอาดและความเป็นระเบียบเห็นครั้งแรกเมื่อรถของเขาเนี่ยแล่นเข้ามาในเขตวัดพระธรรมกายจึงเป็นการปฏิสันถานตั้งแต่แรกเลยและเขาค่อยมาเจอชาววัดได้พูดคุยจนกระทั่งเกิดความไม่ประมาทในชีวิตขึ้นมาแล้วก็ให้โอกาสตัวเองในการศึกษาการศึกษาก็หมายถึงการศึกษาในเรื่องของศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขาศึกษาในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาพอศึกษามาเข้าก็จะเริ่มเห็นผลของธรรมะตรงนั้นแล้วก็จะเริ่มมีความศรัทธาในพระรัตนตรัยเองเกิดเป็นความรักความเชื่อมั่นแล้วสุดท้ายเขาก็มีใจที่อยากจะปกป้องพระศาสนาเอง มันเป็นอย่างนี้นะมันไล่ไปเป็นอย่างนี้นี่แหละโดยเฉพาะธรรมะภายในเนี่ยเนาะธรรมะภายในที่เราปฏิบัตินี่สำคัญมากเลยตราบใดที่เรายังไม่นั่งสมาธิยังไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัสกับความสุขภายในบ้างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้เกิดความรักใช่ไหมเอ่ย